ที่เป็น ศิษย์เก่า จบวิจิตรศิลป์คณะจิตรกรรมสากล
ปี27เหรอคะ
ปี27เกิดได้ยังฮะ
เกิดแล้ว
อ๋อโอเค
จบที่นี่เหมือนกันนิเทศพาณิชศิลป์ค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อตอนนี้ทำงาน
รุ่นเดียวกับโน้ตอุดมเป็นอาจารย์สอนที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับอาจารย์สวัสดีอาจารย์
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์คณะ
อยู่นิเทศตอนนี้นิเทศศิลป์นะคะสมัยก่อนนี่เรียกพาณิชศิลป์ใช่ไหม
อ๋อโอเค ครับใช่ครับก็ผมอยู่ตึกข้างใต้อ่ะกิจกรรมสากลเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ อ่า
ครับ
ใช่ใช่
ก็มีอะไรวันนี้ก็คือมาเยี่ยมพระเจ้าเมื่อกี้เจอกับท่านผอ.แล้ว
อ๋อ
อ๋อท่านคุยกันแล้วก็ เคยร่วมงานกัน วันนี้ก็เลยมาทำคลิปทำอะไรและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆนั่นแห่ละผมจบจากที่นี่
อา ค่ะ
ไปต่อมสวประสานมิตร
อ่า
แล้วก็ไป
ก็
เป็นตำรวจ
จริงเหรอ
ตำรวจสเก็ตภาพเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
สเก็ตภาพคนร้าย
เคยได้ยิน
นี่แหละนี่คือตัวที่
ตอนนี้ยังรับราชการอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ เกษียณมา2 ปี
อ๋อ
2 ปีแต่ว่ายังเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยอยู่เขายังทำเรื่องราวของเรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยอะไรต่างๆแล้วการรักษาความปลอดภัยก็อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็
โหน่ารักมาก
ใช่แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนใหญ่
อาชีพ
ก็เลย
ตอนนี้ก็เลยเดิน หาแรงบันดาลใจ หรือไงคะหรือว่าเยี่ยม
เรามาเยี่ยมเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะเอาไปลงแล้วก็ให้กับ เด็กรุ่นใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าคนที่เคยสนใจคนรู้คนอะไรต่างๆรุ่นแม่ศิษย์เก่าเนี่ยก็เป็นมุมที่ไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะพูดกันคุยธรรมดาเมื่อกี้มาก็ไปคุยกับแม่บ้าน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แม่บ้านก็นั่งคุยกันอยู่ ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ก็
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะยินดีที่ได้พบด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้ของน้องปี2ค่ะ
ครับ
ก็เป็นงาน final งานจบ
อ๋อ
ค่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นงานแสดงเนี้ยจะเป็นปี4ค่ะตอนนี้ก็เลยเอาเป็น final ให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอวด
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อวดเก่งใช่ใช่เพราะว่าเขามีดีกันทุกคน ค่ะ
ก็เรื่อง
เชิญรุ่นพี่ดูข้างในได้ค่ะค่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่านะ
ค่ะ อันนี้น้องๆค่ะอันนี้น้องๆอันนี้รุ่นพี่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปี 27จบปี 27
ปี 27ยังไม่ได้เกิดเนาะ
ค่ะ
ยังเกิด47
เออ
โอเคอันนี้ก็เป็นรุ่นน้องนะเฟี้ยวมากไหมฮะเฟี้ยวเฟี้ยว
อันนี้เด็กนะคะ
เด็กเด็กเด็ก เนี่ย
อันนี้ ของเรามันจะมีทั้งปกติกับสมทบมีสองห้อง
เพราะเดี๋ยวนี้มีสมทบด้วยโอ้ดีจังก็เปิดโอกาสเนาะเป็น
ใช่ค่ะเพราะว่ายังเป็นความต้องการอยู่ก็เลยเปิดอีกห้องนึงแต่ว่าต้องเป็นนอกราชการ
ก็พี่ ไป
เวลา
เรียนมศวสถานที่นี่ก็เลือกภาคสมทบนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทำงานไงก็เลยเลือกภาคสมทบ
อยากรู้ตอนล่าสุดนี่สเก็ตแบบใช้อุปกรณ์อะไรคะเครื่องมือ
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็จะเป็น เดี๋ยวพี่ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะ
รูปน้องจีจี้ใช้อะไรใช้อะไรวาด
คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะใช้แบบเป็น อันนี้เนี่ยให้ดูตอนสมัยที่เรียนเนาะ
อื
ที่ถ่ายตึกนู้นอ่ะ
ม
ก็ภาพที่เขียนด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นแนวประเภทอย่างเงี้ย เป็น portrait ซะส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ก็ apply มาจากการเขียนด้วยสีน้ำมันเนาะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในคอมพิวเตอร์
วิชาชีพจริงๆเลยอ่ะ ค่ะ
แล้วก็สเก็ตภาพคนร้ายอะไร
อันนี้เป็นคนร้ายใช่ไหม
พอดี ไม่ใช่ครับ อันนี้คนดีฮะคนดี ก็โดยประมาณนั้นนะครับ
ถ้าเกิดวาดคนร้ายแล้วหล่อกว่านี่มันมีโอกาส กี่เปอร์เซ็นต์คะ
นะคนร้ายหล่อ
วาดคนร้ายหล่อกว่าตัวจริงนี่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์
กว่าตัวจริงอ๋อก็ จริงๆอ่ะคนร้ายเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หน้าตาหล่อๆทั้งนั้นแหละ
เออ
ดูไม่ออกเป็นคนร้าย
เออ
ดูไม่หล่อก็เป็นคนร้าย
สาวๆจะชอบโดนเนาะ
ใช่ไหมจริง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 
ก็
อันนี้ก็เป็นงานน้องๆเนี่ยค่ะ
ครับ อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออาจารย์หนึ่ง
อาจารย์หนึ่ง
สอน อันนี้น้องๆนี่ค่ะน้องๆเอาไปพาพี่ไปดูบูธเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไป
จำพี่ได้ไหม รุ่นพี่
จำไม่ได้ครับ
แรงเคได้ไหม
พี่จบปี27ไง2527อ๋อโอเคเป็นเรื่องของ
ขอหนึ่งนะขอหนึ่งคน
เป็นเรื่องทำเกี่ยวกับศิลปินครับ
ผอ.อยู่อ่ะต้องไปเชิญผอ.แล้วเดี๋ยวรอ
เกี่ยวกับศิลปินยังไงเอ่ย
ก็อันเนี้ยเป็นเสื้อที่ทำให้ศิลปินจริงๆเลยครับศิลปินจากครับ
อ๋อใครอ่ะ ใครอ่ะ
แล้วก็ไปทำขายจริงๆพี่เก๋เนโบล่า
ใครอ่ะของใครอ่ะ อ๋อ โอ้อันนี้เป็นเสื้อที่ทำให้กับศิลปินเลยนะเนี่ย
เนี่ยครับสองตัวนี้ตัวนี้เลย
นี่ใช่ไหม เอโบล่าเอโบล่า โอเค
เอาไปได้เลยครับแจกครับเขียนว่าเพาะช่าง
อืม
สติกเกอร์ครับ
อ๋อ สองอัน เพาะช่าง จากผลงานของใครนะครับผลงาน
ของบิ๊กครับ
บิ๊ก บิ๊กเป็นเสื้อของ ทำให้ศิลปินเลยนะเนี่ย สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ฝากติดตามพี่ด้วยนะ ผู้กำกับป้อมชัยวัฒน์บูรณะในเฟซในเพจ
ไปดูกัน
เฟซบุ๊กก็มีด้วยแล้วก็เป็นเพจด้วยเฟซบุ๊กแล้วก็พี่จบที่นี่ปี27จบคณะกิจกรรมสากล แล้วก็เป็นตำรวจสเก็ตภาพเคยได้ยินไหม
จริงนะ จับมือได้นะ ขอจับมือได้ เออถ่ายรูปได้นะ
ถ่ายครับถ่าย
ค่ะ
ของวงครับพี่
เยี่ยมมากเลยอ่ะ เนี่ยนะคือนี่คือเขาเรียกว่าการพัฒนาของ ศิลปะที่เราไปไกลนะ
ค่ะ
ไปถึงศิลปินเนี่ย อันนี้คือโอ้โหเยี่ยมเลย
เป็นตาม
และอันนี้
เป็นงานที่ผมทำไปขอลิขสิทธิ์มาจากวง ประเด็น ผมไปเอาแบบให้เขาดูแล้วเขาก็ให้สิทธิ์ผมมาเพื่อทำสติ๊กเกอร์
แล้วเขาให้เรายังไงอ่ะ
ก็เป็นผมไปขอจากสาขาเนี่ยครับคือว่าเขาก็ให้มา
เหมือนไปขออนุญาตศิลปินขอ
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็
ดีไซน์ให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
เขา
เขาก็อนุญาต
แล้วเราขาย
ไม่ขายครับ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ทำให้เขา
ผมบอกเลยว่าผมไม่ขายผมแจก
อ๋อโอเคงั้นเราสร้างตัวตนเรา
เขาจริยธรรมอะค่ะคือไปขออนุญาตเขาก่อนว่าเราอยากจะดีไซน์ใช่
ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะเราสร้างเนี่ยคือ
ใช่
มูลค่ามากเลย
ใช่
แล้ววันหนึ่งอ่ะ วันหนึ่งมันจะมาเองไงอันเนี้ยคือ คิดถูกแล้วถ้าธุรกิจมันก็คือจบแค่นั้น
ค่ะ
อาจจะได้ไม่เท่าไหร่ โอเคเลยอ่ะเป็น story เราด้วยโอ้โหเยี่ยม เยี่ยมมาก โอเคครับ
อันนี้ก็จะสไตล์ pop art
อืม ร้านกาแฟยุบไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่เขาเป็นของพระ
หมด หมดเขาเรียกอะไรคะไม่ได้ต่อสัญญาผอเขาจะขอคืนใช้หอศิลป์
อ๋อครับ เพราะหอศิลป์อยู่ตรงเนี้ยมันจะเหมาะนะ
ค่ะ
มันช่วย
อยู่ตรงกลางเลยไม่มีคนเดิน
ใช่ใช่ครับตรงเนี้ยคนเดินผ่านเห็นบางทียังลูกค้าขาจร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อันนี้น้องจะสไตล์ pop art
ทำอย่างนี้ก็คือ
อันนี้เขาทำเป็น mock up อะค่ะ
ใช่มันก็ดีนะ
ค่ะ
คือมันไม่ต้องไปลงทุนอ่ะมันก็แค่คนมองก็รู้แล้วเข้าใจเองแหละว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ใช่
อ่า
อันนี้คือรับทำขึ้นเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาดีไซน์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดจะไปทำบนอื่นใดอะค่ะ ก็ต้องไปผลิตสั่งผลิตแต่อันนี้ก็ทำ mock up ให้เห็น
คือแทนที่เราจะ ไปทำแบบว่าเป็น
ทำจริงเลย
ทำจริงให้สำเร็จเลยเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองไง
ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบข้างบนเนี่ย
อืม
โอ้อันนี้สายอนิเมะห้ามพลาดเลยนะ
<laughs> คนนี้เก่ง
ที่บ้านนี่คือก็มีสายอนิเมะ
อ่า ตอนนี้เป็นเทรนด์เลย
ถ้าอาจารย์จบที่ไหนครับ
ค่ะ จบเพาะช่างเนี่ยค่ะ
จบเพาะช่าง
จบ
ไปไหน
ปวส2 ปีค่ะเป็นรุ่นพี่โน้ตอุดมปีหนึ่งเป็นรุ่นน้องพิง
แล้วยังติดต่อกันอยู่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้คุยค่ะ
เขาหลุดไปแล้ว
เขาผ่านเลขา
พอระดับนี้แล้ว
ผ่านใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยากแล้ว บางทีสนิทสนิทกันนะบางทีเราก็
แต่ว่ากับพี่พิงเนี่ยติดต่อบ่อย พี่พิงนำพระเพลิงอะค่ะ ติดต่อบ่อยคุยกันบ่อย แล้วก็มีพี่ ที่เขียน storyboard ให้กับ พวกงานโฆษณาค่ะพี่ตุ่ม
เดี๋ยวนี้ยังอ๋อไอ้ตุ่ม
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยทำงานด้วยกันนะ รุ่นพี่เหรอมั้ง รุ่นไหน
พี่ตุ่มก็รุ่นพี่1 ปีเดียว
อ๋องั้นไม่ใช่งั้นคนละคนชื่อซ้ำ
ถ้าพี่ตุ่มนั่นประชาสัมพันธ์หรือเปล่า ที่ เก่งๆคล่องๆว่ะชื่อตุ่มเหมือนกันอยู่ประชาสัมพันธ์อะไรอ่ะ
จำชื่อจริงไม่ได้เมื่อก่อนอยู่โฆษณาด้วยกัน
ที่อยู่ช่อง 7อ่ะ อ๋อเหรอคะอ๋องั้นคนละคน
ก็โอเคครับขอบคุณมาก
ดีใจได้เจอรุ่นพี่อ่ะ <laughs> ดีที่ต้องมาทักนะ
ดีใจเหมือนกันเนี่ยได้ใช่ใช่ใช่แล้วเพราะว่าที่นี่เราก็จะวนเวียนมาแบบเป็นระยะระยะ
ค่ะ
เนาะมีโอกาสเข้ามาเมื่อกี้มาโชคดี ตอนแรกว่าจะเอ้ยเดี๋ยวโทรหาผอเดินมาเจอผอพอดี แบบเป็นอะไรที่
วันนี้ผออยู่เย็น
แบบบังเอิญมาก
ค่ะ
ดีนะพอเดินดูงานศิลปะแล้วมันก็บางคนไม่เข้าใจไงสมองมันจะ เนาะ มันจะ
แล้วเด็กๆด้วยค่ะมันก็มีความสด
ใช่ ก็เป็นความหวังของ สถาบันที่จะผลิตออกไปแล้วไปมีวิชาชีพที่มีสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ที่เพาะช่างนะครับเป็นวันที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตอย่างมากมายนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการที่เราได้เคยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของศิลปะที่มีคุณค่าแล้วก็ศิลปะเนี่ยถูกนำไปใช้ในการทำงานมีโอกาสได้พบกับท่านผู้อำนวยการนะได้คุยกันในเรื่องราวของศิลปะที่เราได้เรียนมาในรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับแม่บ้านซึ่งเป็นคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยซึ่งบุคลากรที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเราเรียนนะครับได้มีโอกาสสร้างแรงบันดาลใจให้คุณป้าเนี่ยได้เขียนรูปได้ทดลองเขียนรูปได้มีเปลี่ยนแนวความคิดที่จะนำความคิดของคุณป้าเองเนี่ยออกมาใช้ในสิ่งในชีวิตประจำวันนี่เป็นสิ่งดีๆนะครับในวันนี้ซึ่งในครั้งหน้าเนี่ยผมอาจจะพามาเยี่ยมเพาะช่างอีกครั้งหนึ่งนะหรือจะไปที่สถานที่แห่งไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับ